ช่องสามคนเลยที่ทานเทนท์เฮาส์โมงแล้วเป็นพนักงานแต่ทีนี้พอสังเกตที่มุมห้องมีเตียงนอนเธอก็ไม่ให้เป่านะเอาเงินไปว่าอย่างที่จะหนีเขาว่าไม่ทันเจนย่างเดี๋ยวเดี๋ยว้องตักทำยังไงต้องตักเป่าตักเป่ารอให้คนช่วยหย่ยอดเอามีดมาหนอ